สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Monster Hunter อีกแล้วครับ วันนี้ผมมาล่าตัวกระต่ายสองตัว น่าจะได้ quest เดียวอะ เพราะดูท่าจะน่าจะนานอยู่ อ้าว ลืมกินยาแดง กินก่อน รีบรีบ เดี๋ยวกลัวคลิปนาน โอเค สวย มาถึงก็เจอเลย จัดไปสามทีก่อน เดี๋ยวขอจัดการเจ้าหัวคิดก่อน อุ้ย เกือบโดน ดีนะ มีแมวบล็อกกาดให้ กาดไม่ตก ว่าแล้วลืมอะไร ลืมเปิดเสียง โอ้โห รถโคตรเร็วเลย หิมะเกาะตัวชาร์จไม่ได้เลย สู้ลำบากละ เนี่ย ถือว่าลำบากเหมือนกัน ต้องคอยทุบธรรมดาไปก่อน แต่ไม่เป็นไรแป๊บเดียวก็ปลด ปลดละ แล้วก็โดนตะครุบเลย ไอ้เจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะตีโค้ง ตีโค้งมาอ้อมหลังเรา แล้วเราก็หันจอยากซะด้วย เลยโดนเก็บง่ายอะ แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม โหดอยู่แล้ว เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว โดน พยายามออกมา ห่างๆสักพัก แล้วก็ชาร์จ ค่อยเดินเข้าไป หาจังหวะที่เหมาะ พยายามอย่าเอากำไรมากแบบผม แบบทุบเอาทุบเอาเพื่อจะให้ตายเร็วๆ เราจะกลายเป็นตัวเสียเลือดเยอะกว่านะ พยายามเลี่ยง นานๆเข้าไปทุบ นานๆเข้าไปทุบ เดี๋ยวมันก็เจ็บเองอะ โอ้ลืมไป เราเข้าแมปใหม่มันก็เกิดใหม่ ต้องมีแบบเล่นคนอื่นด้วย แบบคนอื่นอยู่ในแมปมันก็น่าจะไม่เกิดนะ หรือว่าเกิดวะ ลืมไปแล้ว ตอนนี้มันติดพิษแล้วนะ แต่เลือดผมเสียเยอะ ขอกินเลือดก่อน อุ้ย เกือบโดน เกือบไปรับแทนแมวแล้ว โอ้หลบไม่ทันอะ แสดงว่าตอนนี้โกรธอยู่เนี่ย เลือดลดเยอะมากเลยเรา อุ้ย ถ้ามันไม่เจ็บนะ เราโดนนะ โอ้แป๊บเดียวจะตายแล้ว อาจจะได้ต่อสองคลิปแล้วมั้ง ขอเก็บชิ้นส่วนมันก่อน เอาไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นแมวมุด อ่า ชิ้นนี้แหละ อ้าว เจออีกตัวพอดีเลย แต่ไม่เอา ไปซ้ำไปตัวนั้นก่อน ว่าแล้วต้องเจออย่างนี้ อย่างเวลาเวลาเราตามเวลามันเจ็บหรือว่ามันหนีแบบไปนะ แล้วเราเข้ามาพยายามวิ่งหลบเลย เพราะเราเข้ามาทีไรแม่งจะเจอตอนที่มันขว้างหิมะ ผมเจอประจำ จนจำได้อะ ปล่อยให้แมวสู้ไป ฝนรอ กาดไม่ตก กาดไม่ตก แต่มันล่วงละ ซ้ำอย่างเงี้ย มือลอยอะ ซ้ำได้อีก ไปสองชุด โหล้มเลย ท่านี้น่าจะหนักสุดเนาะ ผมว่า พอๆทุบฟาดอะ แต่มัน น่าจะหลายที น่าจะดีกว่า ถ้าเกิดทุบสามที กับทุบทีเดียว ตายเลย ใช้เวลาน่าจะ ห้านาทีได้อะ ทำชุด ทำชุดไอตัวกระต่ายดีกว่าไหม น่ารักดีนะ ใส่อะคล้ายๆหมีอะ มีหู หูหมีอะ อย่าไปพวนล่ะ กำจัดไอตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเป็นปรปักษ์กับเรา ลูกน้องก็ติดพิษเร็ว โดนมุมแรงขว้างสองสามทีติดพิษละ แต่ทุบเลยดีกว่า ตายชัวร์ว่ะ เร็วกว่า เดี๋ยวแม่งป่วน เต็มหัวเลย อันนี้น่าจะทำ damage ได้เยอะ ถ้าเกิดฟาดโดนหัวเต็มๆ แต่ก็ต้องกะจังหวะสวยๆอะ ดีนะไม่โดนผ่านหน้า พยายามอย่าโดนหิมะดีกว่า สำหรับพวกใช้ค้อนหรือพวกใช้ stamina ลำบาก ไม่งั้นก็ต้องมียากิน ผมเลยพยายามเลี่ยงๆไอ้ นั้นอยู่ ไอ้ตัวโยนหิมะของเจ้ากระตัวกระต่าย อุ้ยเต็มหัว มึนเลย ได้กำไรละ รออะไรอะทุบสิ หนีเลย ดี ได้พักฟื้น กินเลือดสักขวดนะ เลือดน่าจะเหลือสักครึ่งแล้วแหละ เอ้ยมันกิน กินเอาแรงนี่หว่า ไปทันไหมเนี่ย อยู่ไกลซะด้วย ไม่ติดพิษแล้วนี่หว่า มาไม่ทัน มีแรงกลับมาเลย เวลามอนมันหมดแรงก็พยายามซ้ำ มันจะมีจังหวะให้เราได้ซ้ำฟรีหลายที แต่ถ้าเกิดมอนกลับมามีแรงก็จะสู้ตามปกติ เวลามันหมดแรงมันก็จะเหม่อลอย พวกตัวที่กิ้งสไลด์อย่างเงี้ย มันก็จะแบบล้มให้เรา ตีฟรีได้ เจ็บแล้วเจ็บแล้วจะตายแล้ว นี่ต้องซ้ำ โอ้ อาวุธเราก็หล่อพอดี ฝนแป๊บ นี่ฝนยังเร็ว ชับเดียวรู้เรื่อง นี่เป็น skill ของชุดนี้ ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย ถ้าเป็นคนจริงๆก็ตายนะลูกขนาดนั้นโยนใส่ <laughs> เมื่อกี้แบบถ้าเกิดคิดจริงๆเราก้มพอดีอะ เฉียดหลังได้เลยอะ ท่านี้แบบถอยมา ถอยมาหลังกว่าปกตินะมันแบบเหวี่ยงรอบแต่ว่ามันไม่ไม่รอบแบบรอบกลับมาหาตัวเอง มันรอบถอยหลังไปอีก ผมโดนไว แล้วก็เรียบร้อย ใช้เวลาไปเกือบสิบนาที ตัดเศษก็สิบไปเลย อีกนิดเดียว นี่ก็ อ๋อ ยาแดงก็หมดพอดีด้วย แสดงว่ากินยาก็จะได้ประมาณ สิบนาทีนะครับ โอเคก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ นี่ผมก็มีออนไลน์ใหม่ แบบ เล่นแบบออนไลน์ จะเปิด Discord ให้ ทุกวันศุกร์อะ เผื่อใครไม่ชอบรายการวันศุกร์ก็ มาเล่นด้วยกันได้ <laughs> พูดเล่นนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ